ปลาช่อนปลาช่อนท่านผู้ชมปลาช่อน เอ้าไม่โดน นี่นี่นี่ดอกซ้ำบ่มีดอกซ้ำบ่มีโดดมาฟูเสย โดดมาฟูเสยใส่กำลังพอดี โผล่แน่นอนโผล่แล้วโผล่แล้ว เอ้าความห่วยอีกแล้วท่านผู้ชม เออรอดท้องอีกแล้ว ว่านี่มีแต่ความว่าความไม่ได้รอดอีกแล้ว อืมดูออกเลยท่านผู้ชมเอ้ย จิบก่อนนะเนาะผมถ่ายมันจิบแล้วลงไปเร่งเพื่อเอา รอดท้องซ้ำตัวท่อนครับท่านผู้ชมอู้ยลอยมาจิบก่อนเนาะอู้ ลอยมามันลอยมายังไวเลยไหม ลอยมามันเฝ้าจิบเลยโอ้ยเนาะ ผมไม่ได้เปิดกล้องไว้นะ ผ่านแล้วผ่านอีกแล้วตัวก็ซ้ำกันเลยใส่เดียวกัน มาไหม ตัวใหญ่ตัวสวยตัวสวย โอ้โหเฉียดข้าง มาโดน หาข้างไปท่านผู้ชมตัวนี้ตัวสวย โอ้โหมันจิบแล้วมันลงไปก่อนเนาะ ผมก็เลยซัดสวนนำลงไปเลย อืมพลาดครับท่านผู้ชมเอาไหมเอาไหม อืมพลาดอีกแล้วนิดหน่อยครับผม ได้ประมาณเพียว ลองเบิ่งว่าจะมีปลาขึ้นบ่ บัวเริ่มตายกันไปแล้ว เป็นป้องเป็นแป้งเนาะเป็นบัว หน่อยหามันมีกระสูบหรือว่าตะเพียน หรือว่าปลาช่อน เล่นได้กับปลาช่อนนี่แหละปลาช่อนนี่แหละมาดู ตอนไปบัวอยู่น่ะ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  ลอยไปไหวแต่ว่า ปลาช่อนอีหยัง แม่นอีหลีคุณท่านผู้ชม หืม ตัวสวยเลยดิ โดน โดนท่านผู้ชมโดน ไก่ปานนี้ยังโดนโดนหมุนเลย โดนดิย่อยใส่เลยโดนดิดังโป๊ะ โดนดิ โดนดิ ต้องโดนดิ โดน เอาขายขาย โดนดิท่านผู้ชม เออโดนดิ นั่นน่ะโดน ระยะนี้เนาะนั่นดิโดนดิ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละรอนานเลย อืมดังโป๊ะ ระยะไกลเลย นู่นมันที่ขึ้นจีบนู่นเนาะไม่แนมในน้ำคือตัวใหญ่อยู่ว่ะ ขึ้นมาคือสิใส่ว่าใส่ปนอีหลีดอก ไปสิสมเว้าแท้สิใส่ปนอีหลีเว้ย แนมในน้ำคือยังส่งตัวใหญ่อยู่เด้ท่านผู้ชมเว้ย โอ้โดนจริงๆด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาส้มแต้ม ข้าใบบัวเนาะ จะยาวนิดหน่อยนะครับเนาะเพราะ ปลานี่เอามา ปลาเอามาอยากจังน้อย มาส้มแต้มโอ้โหเข้ากระมับเลย หืมทะลุออกข้างครับผม นี่ใส่ปนครับ ตอนนี้ทะลุออกใต้ข้างเนาะ สุดยอดครับ หนึ่งแต้มมาแล้วเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับ ที่ว่าจังได้เห็นใต้น้ำมันก็ ส่งตัวเป็นตะไงกว่านี้โอ้ ไก่ในมือไหวเป็นวัด มือได้ว่ามันวัดสลินเนาะครับเนาะโอ้โหปืนทันไปครับรอรุ่นแต้มต่อไปเฮาหาได้ซับอีก อีกไม้นึงเฮา ไม้นี้ บ่ได้เขามาโดนแห้งเบิ่งงาไม้เต็มเลย ผมบ่ได้เอา มีดเอาผ้ามาตัดออกพร้อม นะครับไม้นี้น้ำจะขุ่นนิดจังน้อยนะบัวแต่ว่ากับบัวเริ่มตายแล้ว ขึ้นมาก็น่าจะเห็นหน้าขาวขึ้นมาเลยนะบ่ซั่นก็ดำขึ้นมาเลย ครับรอลุ้นไปนำกัน หาได้สักแต้มไป ปลาช่อนครับท่านผู้ชมปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน หืมน่าโดนเด้ โอ้โดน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 ใบบัวติงแบบนี้โดนแน่นอน โดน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  หืมโดนไหนวะ นิ่งแล้วท่านผู้ชม ของแล้วออกไหม เฮ้ย สำนิกกับของ ยังอยู่ยังอยู่เอ้าหลุดมาแล้ว ปลาน่ะหลุด ปลาน่ะหลุด โอ้ยปลาน่ะหลุด ปลาหลุดไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ย โดนไม่เต็มอ่ะ ตัวสวยได้ตัวนี้ ผมก็ว่าจะลงไปเอาอยู่ว่ะ มันดิ้นพืบบาเดียวไปเลย โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ยหน้าขาวขึ้นมาเลย พลาดอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้ตัวสวยกว่าตัวนี้อยู่มั้งน่าจะแม่นละ